มาเอานะครับ
ครับ
ได้ครับผมพี่กึ้งครับพูดถึงการมาของ AR3NA หน่อยครับเป็นไง
ครับผมก็ AR3NA ก็มาจากน้อง สาม คนนะครับ น้องเชอแตมน้อง PRIM แล้วก็น้อง MINSEO นะครับที่เขาเอ่อ train อยู่ที่เกาหลีเนี่ยมา สอง ปีแล้วครับ แล้วก็วันนี้เขาก็พร้อมแล้วที่อยากจะมาให้ความสุขกับความสนุกกับแฟนๆทุกคนครับ
ครับผม
เห็นความตั้งใจของน้องๆจนมีวันนี้ค่ะภูมิใจมากน้อยขนาดไหน
คือภูมิใจมากครับก็อย่างที่บอกว่าโฟนวันเนี่ยเราเราต้องทำทุกอย่างตามมาตรฐาน อย่างที่บอกว่าจริงๆเพลง Come Get It Now เนี่ยเราเรามีแล้วมาประมาณปีหนึ่งแต่ว่าเรารอให้น้องเนี่ยซ้อมให้ผ่าน standard และมาตรฐานของเราก่อนที่ว่าพร้อมที่จะออกมาเป็นศิลปินได้ แล้ววันนี้น้องๆทั้งสามคนก็พร้อมแล้วที่จะออกมาให้ความสุขกับทุกคน
ครับเชอแตมครับตื่นเต้นขนาดไหนครับกับการเดบิวต์ครั้งนี้ครับ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ คือหนูซ้อมมารวมที่เกาหลีที่บริษัทที่เกาหลีด้วยก็ประมาณ สี่ ปีแล้วนะคะ ก็สุดท้ายความฝันหนูก็เป็นจริงแล้วค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่หนูฝึกซ้อมมามันก็คุ้มค่านะคะ
ครับเพลงที่ออกมาแล้วก็ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างสำหรับเราเองความรู้สึก
ก็เราก็รู้สึกว่ามันออกมาเท่มากนะคะ ก็ <laughs> พวกเราก็ทุ่มเทมากก็อยากให้ทุกๆคนฝากติดตาม อยากให้ทุกคนช่วยดู เอ็ม วี เราด้วยค่ะ
PRIM ล่ะครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกกับการได้เดบิวต์
ก็จริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่รอแต่ก็พอมาถึงเวลาก็ตื่นเต้นค่ะยังไงหนูพยายามทำให้ดีที่สุดหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
ครับการไปฝึกที่นู่นเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเราเอง
เอ่อมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็เป็นการฝึกฝนตัวเองในระดับหนึ่งค่ะแต่ก็ผ่านมาได้หนูก็ถือว่าหนู accomplish อีก goal หนึ่งของชีวิต
คิดว่าคุ้มค่ากับการรอคอยไหมครับวันนี้ที่มาถึงแล้ว
คุ้มค่ามากค่ะทุกๆในทุกๆวันหนูได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
และยังมีสมาชิกอีกคนหนึ่งครับพี่กึ้งครับแนะนำหน่อยครับพี่
อ่ะครับ อันนี้น้องน้อง MINSEO นะครับ ให้ให้ให้พูดกับ
그래서 자 기소개
เอ่อสวัสดีค่ะหนูชื่อ MINSEO ค่ะหนูอายุสิบห้าปีค่ะ Thank you.
<laughs> นี่น้องมินซอวันเกิดน้องพอดีครับวันนี้วันที่สิบ
MINSEO วันนี้เลยใช่ไหมครับรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่แบบ เออให้กับตัวเองเลยไหมครับ
오늘 진짜 데뷔로 인해서 아주 좋은 선물이라고 생각해?
생일 선물.
음.
네, 어, 이렇게 데뷔인데 생일까지 겹쳐서 이렇게 제 생애 제일 귀하고 제일 뜻깊은 생일이 될 것 같습니다.
เขาคิดว่าเป็นวันเกิดวันหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตครับ ก็คือเป็นของขวัญให้กับตัวหนูที่เป็นการเดบิวต์ครับผม
เรียนภาษาไทยยากไหมครับ
태국어 많이 어려워?
ยากมากค่ะ
อะไรเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบเราต้องเรียนรู้อยู่เสมอเรื่อยๆ
예, 이 언어를 배우면서 어, 어느 정도 이게 좀 그 언어에 좀 도움이 될 수 있게 어? 좀 어필할 수 있는 약간 그런 걸 어떻게 여기까지 왔는지.
어, 일단 언니들이 제일 많이 도와줬던 게 첫 번째인 것 같고요. 계속 이제 태국어 선생님이랑 언니들이랑 계속 얘기를 하려고 노력했습니다.
ก็หนูพยายามพูดภาษาไทยเรียนรู้แล้วก็คุยกับพี่ๆเสมอครับก็พูดเรื่อยๆเข้าใจเรื่อยๆพยายามฟังพี่เรื่อยๆให้แบบว่าตัวหนูพัฒนาได้ด้วยครับ
อย่าไม่ทันนี้ขอ ครับผมสแตมเป็นไงบ้างได้สอนอะไรเพื่อนบ้างครับน้องบ้าง
ก็สอนน้องพูดภาษาไทยแบบ basic basic อะค่ะแบบร้อนบ้านเรานะคะ หนาว <laughs> แล้วก็แบบอิ่มหิวอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ basic ที่ใช้ในทุกๆวันได้
เห็นความตั้งใจเขาแล้วเป็นไงสำหรับเราเอง
เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยคือน้องเก่งมากๆจริงๆอะค่ะคืออายุแบบน้อยมากแล้วแบบ mental เขาแบบดีมากคือเขาเป็นคนที่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากก็ชื่นชมน้องมากๆค่ะ
ครับจริง
จริงคาดหวังยังไงบ้างครับกับซิงเกิลแรกของวงที่ปล่อยออกมา
ก็ ก็คาดหวังนะคะ แต่เราก็คือในส่วนของเราก็คือเราทำดีที่สุดแล้วค่ะ
อืม
อย่างวันนี้ก็มีแฟนคลับแบบหนาแน่นตั้งแต่ซิงเกิลแรกเลย เออ บอกอะไรพวกเขาไหมฮะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาในวันนี้นะคะ ก็ ฝากติดตามพวกเราไปอีกเรื่อยๆนะคะ พวกเราจะกลับมาด้วยเพลงที่ดีกว่าเดิมเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
พูดถึงเพลงนี้หน่อย มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทัชใจเราขนาดไหนแล้วมันก็แบบสำหรับเพลงนี้ครับ
คือเพลงนี้หนูชอบมากเพราะมันช่วยแบบ คือมันมี message ว่าอยากให้ทุกคนทำตามความฝันนะคะ แล้วก็ซึ่ง
อืม
อย่างตัวพวกเราทั้งสามคนนะคะ พวกเราก็อดทนกันมาสองปีเพื่อวันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนทำตามความฝันเหมือนพวกเรา
นะครับ
พี่ก็วางแนวทางของน้องๆกลุ่มนี้ไว้ยังไงบ้างครับพี่
คืออย่างที่น้องได้พูดนะครับว่าวันนี้น้องเขาตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็วันนี้เขาได้มีผลงานชิ้นแรกออกมาคือ Come Get It Now กับวง AR3NA ก็ ก็อยากให้ทุกคนช่วย support แล้วก็ขอกำลังใจสนับสนุนน้องอย่างน้องเขาฝึกกันมา สอง ปี ฝึกกันมาอย่างหนัก ก็แต่ว่าจะสำเร็จได้เนี่ยก็อยากได้กำลังใจจากทุกคนนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าศิลปินของไทยเนี่ยก็จะสามารถที่มีความสามารถเพียงพอในการที่ไม่ใช่แค่อยู่ในแค่ในประเทศไทยอย่างเดียว แต่ก็เอาวัฒนธรรมของไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลกได้ ถ้าเราช่วยกันวันนี้น้องๆเขาฝึกกันมาแล้วทำดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้ณตอนนี้แล้วเขาจะพัฒนาตัวเองมากกว่านี้อีก แต่ก็ต้องการกำลังใจแล้วก็แรงสนับสนุนจากทุกๆคนครับ ก็ยังไงก็ขอขอแรงสนับสนุนด้วยครับ
โอเคอ่ะอยากให้ฝากเพลงหน่อยแล้วกันเนาะทีละคนเลยดีกว่าครับผมแล้วจากเฌอแตมก่อนเลยครับผม
ได้ ครับ
ก็ฝากซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะคะ Come Get It Now พวกเราก็ฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักมาก อยากให้ทุกๆคน ช่วยไปฟังกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา แล้วก็ stream เพลงของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ไปดู แล้วก็กดไลค์บน YouTube ด้วยค่ะ
อ่า PRIM ละครับ
ค่ะฝากไปฟังเพลงกันเยอะๆด้วยนะคะพวกเราทุกคนก็ตั้งใจมากๆ ตั้งใจซ้อมกันมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงของพวกเรานะคะ อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะคะ
ครับผม MINSEO ครับอยากพูดภาษาอ่า
ภาษา
태국어 로 간단하게
ฝาก พูดภาษาไทยฝาก
ฝากติดตาม
Come Get It Now
Come Get It Now
ด้วยนะคะ
ด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคนะขอบคุณครับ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 
단체 촬영 조금 있게.
เพื่อนฟ้าสละสาย
หยอกหยอกปักไฟไฟ มันแบบว่าตึงมากเลย ออกหน่อยหันออกหันหันออกไปหันออกไปหันออกไปจากน้องอ่ะเออโอเค
ตอนแรกจะให้เอาฝากน้องสรุปไม่มีใครฝากน้องเลย เห็นมานี่นะ เธอเธอเธอคล้องสายไม้หรือเปล่าก่อน
มีความสุขมากๆนะจ๊ะวันเกิด ภาพเดี่ยวน้องสองคน
เดี๋ยวถ้าได้สี่คนแล้วโอเคเราบอกนะคะ
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ
카메라
กล้องไหนเรียกคะ
นะคะหนึ่งสองเสร็จแล้วต่อกล้องหลังค่ะกล้องหลังนะคะ กล้องนี้ต่อนะคะ
카메라
ขออนุญาตต่อกล้องนี้นะคะต่อกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ต่อกล้องนี้นะคะสี่คนสองสาม
오른쪽
พี่คะ กดให้หนูหน่อย หนูไม่สามารถกิน
ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้นะคะ
กล้องนี้นะคะ
เรียงมาจาก หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม กล้องนี้ครับ
นอนไม่กิน
อ๋อ
ต้องลงไปนอน ลูกเรานอนอยู่ตรงนี้เลยไหมคะ ตรงนี้ด้วยค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ
สามคนเนาะ
พี่มดได้เปล่า
หนึ่งสองสามครับนี่ครับผมหนึ่งสองสามครับสองครับตรงนี้ด้วยครับ JETAIME
สามคนนะคะ สามคนก็มีค่ะนี่ก่อนนี่ก่อนนะคะนี่นะก็นะ โอเค ก็มีนะคะก็มีนะคะหนึ่งสองค่ะ เสร็จแล้วก็มีนะก็มีนะคะมองตรงจ้า
ขอภาษาเกาหลีด้วยค่ะ
ขอฝั่งนี้นะ
ได้ไหมคะเราไม่สามารถขยับเราไม่สามารถขยับอันนี้ให้ได้เลยนะ เพราะว่ามันหนักมาก
ยกมือยกมือ ขอข้างหน้านะ กล้องนี้นะคะ
ได้ไหมคะ
เอาเลยไป
นี่กล้องนี้ต้องพูดภาษาค่ะ ต้องถอดตรงไหนอีกคะ
ได้ยัง สามสาวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
วิดีโอ